ดังนั้นเราเลือกปั๊มเนี่ยเลือกตามวัตต์ตามแรงม้าไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับผมให้เลือกตามปริมาณน้ำเพราะว่า ปั๊มแต่ละยี่ห้อเนี่ย เขาวางสเปคไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างถ้าปั๊มลอเรนหรือว่าปั๊มโจไดเนี่ยวัตต์เขาจะดูแบบน้อยๆ ห้าร้อยวัตต์อย่างเงี้ยครับ แต่น้ำดูครับผมโอ้โหเต็มท่อนิ้วครึ่งนะครับ จริงๆตัวแรกกะว่าจะเอาปั๊มนิ้วสองมาแล้วครับ ถ้านิ้วสองเนี่ยได้ไม่เกินห้าพันลิตรแต่นี้ได้ก็ เกือบหกพันลิตร ผมคิดว่าช่วงเที่ยงเนี่ยหกพันลิตรแน่นอนนี้ก็เวลา สิบห้านาฬิกา ห้าสิบสี่นาทีก็เกือบสี่โมงเย็นแล้วนะครับผมเนี่ย โอ้ผ่านครับผมบ่อนี้หกคิวแน่นอน สุดยอดครับผม ฤดูนี้นะครับผม สี่สิบห้าองสามสิบห้าถึงสี่สิบห้าองศาทางทิศใต้ หรือว่าทางทิศตะวันตกทางทิศใต้ถือว่าแรงนะครับถ้าสิบห้าองศาอ่ะเดี๋ยวผมหันสิบห้าองศาให้ดู ปรับสิบห้าองศา นี่ครับสิบห้าองศา น้ำคนละเรื่องเลย นะครับ นี่สิบห้าองศา ทำไมเราถึงต้องทำโครงให้มันปรับได้ครับเพราะว่ามันยืดหยุ่น นี่ครับสี่สิบห้าองศาฤดูนี้ นะครับสี่สิบห้า สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าองศาน้ำจะแรงครับ แรงถึงเย็นเลย นะครับฤดูนี้นะหันไปทางทิศใต้น้ำแรงแน่นอน แต่ถ้าอีกฤดูหนึ่งก็คือปรับตะวันออกตะวันตกสบายๆครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับโปรเจกต์โซลาร์เซลล์นะครับ surin กล้องวงจรปิดแล้วก็แอร์นะครับ บี ยู Service กาบเชิงนะครับร่วมทีมวันนี้ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาติดตั้งปั๊มห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับท่อนิ้วครึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคปั๊มนะครับ ปั๊มห้าร้อยห้าสิบวัตต์ นะครับที่จริงตัวมันนะจะเท่ากันกับปั๊มหนึ่งแรงม้าหรือว่าเท่ากับปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เลยนะครับ โดยสัญลักษณ์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ติดสามแผงนี่ปั๊มทำงานเต็มที่ก็แปดร้อยวัตต์เหมือนเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เหมือนกันนะครับผม แต่ตัวนี้สเปคเขาจะมาใหม่นะครับผมเป็นปั๊มดูดน้ำลึกนะครับ อ่าตัวนี้ก็คือน้ำได้ หกพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับเฮดอยู่หกสิบห้าเมตร อ่าปั๊ม อ่าหกสิบโวลต์นะครับห้าร้อยห้าสิบที นะครับผมก็คือเท่ากันกับตัวปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เลย อันนี้เจ็ดใบพัดนะครับ มาตรฐานก็ ไอ เอส โอ นะ เก้าพันหนึ่ง นะครับ ปั๊มตัวนี้รับประกันสองปีรับประกันชั้นหนึ่งนะครับผม เป็นรับประกันชั้นหนึ่งนี่รับประกันยังไงก็คือใช้ไปเลยครับมีปัญหาก็คือเคลมได้ทุกอาการ นะครับปัญหาเนื่องจากการผลิตปัญหาเนื่องจากการใช้งานนะครับ แล้วก็ปัญหาอุทกภัยแล้วก็วาตภัยต่างๆเขาก็รับประกันนะครับ นี่สุดยอดเลยครับ โจได นะครับ บ่อบาดาลนี้เจาะได้ ห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผม ถ้า ห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับปั๊มก็ควรใช้ไม่เกินนิ้วสองนะครับ แต่ตัวนี้สเปคมันมา เราก็อยากจะลองด้วยนะครับถ้ามันเกิน ห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงเราก็ได้น้ำมากขึ้น นะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้เยอะมันก็คือได้ตามนั้นนะครับคือน้ำบาดาลนี่เจาะได้กี่คิวเจาะได้กี่ลิตรต่อนาทีปั๊มก็จะดูดได้แค่นั้นนะครับต่อให้เราลงปั๊มพันร้อยนะครับเราก็ดูดได้แค่ห้าคิวต่อให้เราลงปั๊ม สองพัน วัตต์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ หนึ่งพันร้อย เราก็ดูดได้ห้าคิวนะครับถ้าเจาะได้แค่นั้น แต่เพียงแต่ว่า ดูดที่ห้าคิวมันจะ นิ่งต่างกันนะครับผม อ่าบางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยเจาะหกสิบเมตรทำไมไม่ลงปั๊มสัก ห้าสิบเมตรนะครับมันลงไม่ได้นะครับ ต้องเข้าใจด้วยว่าปั๊มเนี่ยนะครับมันก็มีความสามารถ ไม่เหมือนกันนะครับยกตัวอย่างนะครับปั๊มตัวนี้ ถ้าลงไปสี่สิบเมตรถ้าน้ำนิ่งนะครับน้ำนิ่งอยู่ที่สี่สิบเมตรนี่จะได้แค่สอง อ่า สองคิว นะครับหรือ สองพันสองร้อย ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ มันก็อยู่ที่ head เราต้องดูตรงนี้ให้เป็นก่อนนะครับผมต้องทำความเข้าใจ ไอตัว head max แล้วก็ flow rate ของเขาด้วยนะครับว่าน้ำ อ่ามันจะอยู่ประมาณไหน ตัวนี้น้ำดีนิ่งไม่ควรเกินยี่สิบเมตรจะได้ สี่จุดห้า คิวนะครับผมนี่ จะมีบอก นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า อ่าตัวนี้กับตัวนิ้วสองนี่ ความสามารถเขาเนี่ยจะเหมือนกันไหมนะครับ นะครับ ก็บ่อบาดาลนะครับสำหรับใครที่เจาะน้ำไม่เกิน ห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันลงได้เต็มที่แค่นิ้วสองนะครับ ถ้านะครับเจาะแล้วได้ไม่เกิน แปดพัน ลิตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็ได้แค่นิ้วครึ่ง นะครับแต่ถามว่า แปดพัน ลิตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็ใส่สองนิ้วได้นะครับใส่สองนิ้วได้ แต่ใส่สองนิ้วกับนิ้วครึ่งเนี่ยนะครับ น้ำที่ได้จะได้เท่ากันนะครับ ก็สามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ก็มีเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับบ่อน้ำได้เก้าคิว ไม่ว่าจะใส่ท่อนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วนะครับน้ำก็ได้เก้าคิวเหมือนกัน ดังนั้นเองนะครับเราเราก็ต้องรู้ปริมาณหรือศักยภาพของท่อด้วย ว่าท่อแต่ละขนาดเนี่ยมันสามารถ flow rate เท่าไหร่นะครับ โครงสร้างก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็นขา A ปรับได้ทำไมถึงทำปรับได้เพราะว่า โซลาร์เซลล์เราไม่ควรอยู่กับที่นะครับให้มันยืดหยุ่น ปรับได้นะครับเคลื่อนย้ายได้มันดีที่สุด ฤดูนี้นะครับ สามสิบห้าถึงสี่สิบ องศานี่โอ้โหแจ่มนะครับ สิบห้า องศาผมว่ามัน มันไม่ไม่ไม่ work นะผมลองเทียบดูแล้ว ใครมีขา A ลองปรับดูนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า องศาเนี่ยนะครับ น้ำแรงมากในฤดูนี้ฤดูนี้นะครับ อีกฤดูถัดไปก็ปรับตะวันออกตะวันตก น้ำแรงๆเหมือนเดิมครับผม จริงๆก็มีคนถามทำไมไม่ทำ ฝังปูนทำขาธรรมดานะครับ บางทีเราก็ทำมาก่อนแล้วนะครับ เราก็รู้ปัญหาแล้ว ลูกค้าก็แจ้งมาว่าน้ำมันไม่แรงนะครับ เราก็ไปทำการขุดแล้วก็ย้ายมุม พอกดย้ายมุมอีก อีกฤดูหนึ่งมันก็ไม่แรงนะครับ สุดท้ายก็เลยตัดสินใจมาทำเป็นอย่างนี้ อยากย้ายตามแดดแบบไหนก็จัดได้เลยนะครับ นี้ บี ยู Service นะครับ ช่างขวัญ กาบเชิงนะครับ วันนี้ก็ เป็นผู้ติดตั้งนะครับ ก็หลักๆก็ช่างขวัญนะครับ บี ยู Service กาบเชิงก็เป็นผู้ติดตั้งนะครับ เพราะว่าผมเองพักหลังนี่ไม่ค่อยได้ออกงานนะครับ ให้น้องชายออกออกงานแทน นะครับ ก็อาจจะคลิปข้างหลังก็จะติดตามได้ทางทาง บี ยู Service กาบเชิงนะครับ หรือเพจนะครับ แอร์กล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์นะครับ ก็งานก็เหมือนกันนะครับ มาตรฐานเดียวกัน ก็งานของผมก็จะไปทางด้าน develop นะครับ ไปด้านพัฒนา อย่างอื่นต่อไปนะครับ วันนี้ก็ผ่านมาก็หลงทางนะครับ <laughs> เจอกันพอดี ครับ ก็มัดเป็นข้อเป็นข้อนะครับ คือ ลง submerse เราก็ไม่ได้ใช้เทป รัดนะครับ เราก็ใช้
ลองดูเฉยว่าพอดีหรือเปล่า ลองดูก่อน
ใช้ cable tie หรือว่าตัวสายรัดนะครับ อ่า นะครับ นี่คือป้องกันการตึงของสายไฟ นะครับเวลาเกิดปัญหาสายไม่เกิดการตึงมากครับ ก็แล้วแต่ไอเดียนะครับผม แล้วก็ ติดตั้งหลายบ่อนะครับ ทีมงานช่างขวัญก็เป็น backup แต่ก่อนก็เป็น backup ตอนนี้ก็เป็นแนวหน้าแล้วนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ออกงานมา สองถึงสาม อาทิตย์เลยนะเกือบเดือนนะครับ บี ยู Service นี่ Handle นะครับ น้ำอยู่ที่ สี่ เมตรนะครับ น้ำอยู่ที่ สี่ เมตร การลง submerse ที่ดีที่สุดนะครับผม น้ำนิ่งนะครับ บวกไปอีก สิบห้าถึงยี่สิบ เมตร ก็ถือว่าเพียงพอนะครับ นอกจากบ่อน้ำไม่ดีนะครับ เราก็ต้องลงไปให้ลึก การที่จะลงไปให้ลึกเพราะว่าลงไปให้ตาม head นะครับ อย่างปั๊มเนี่ยอาจจะอยู่ ลงไปแล้ว สี่สิบ เมตร head อาจจะอยู่แค่สองคิว สามคิว มันก็เท่านั้นนะครับ <laughs> มันก็ไม่ได้เยอะนะครับ คือให้ลงตาม head เพื่อปั๊มสมัยแต่ก่อนมันไม่ตัดนะครับ พอมันไม่ตัดเราก็ต้องลงให้มัน ทันที่บ่อนั้นๆที่สามารถผลิตน้ำได้ ถ้าลงน้อยปุ๊บมันน้ำขาดปั๊มก็พังนะครับ แต่ปั๊มสมัยใหม่นี่ก็คือ น้ำได้กี่คิวก็ลงไปตามนั้นนะครับ ก็มีบางท่านนะครับว่าอุ้ยผมเจาะตั้งหกสิบเมตรทำไมไม่ลง submerse ไปสักห้าสิบ อ่าลงห้าสิบเมตรเลย ผมก็บอกว่านะครับ อ่าบ่อเนี่ยครับ ถ้าเราเจาะได้กี่คิว ปั๊มก็ดูดได้แค่ได้แค่นั้นนะครับ ปั๊มไม่เกินหนึ่งแรงม้านะครับ ท่อสองนิ้วนะครับ ลงได้เต็มที่ก็เจ็ดท่อน หกถึงเจ็ดท่อน นิ้วครึ่งก็ไม่เกินแปดท่อนได้แค่นั้นนะครับ พอลงน้อยมากกว่านั้นก็คือน้ำมันก็อยู่น้อย คือน้ำคุณเจาะได้น้อยอ่ะ จะให้ลงลึกไปมันก็ไม่ได้นะครับ แต่การที่จะดูดน้ำสิบคิวที่ห้าสิบเมตรเนี่ย มันก็ต้องใช้ปั๊มมากกว่าสองแรงม้านะครับ สามารถดูเฮดได้ ถ้าเจาะได้น้ำมากจริงๆนะครับ คุณก็ได้น้ำมาก คุณเจาะได้น้ำน้อย คุณก็ได้น้ำน้อยครับ ลงตรงไหนมันก็ได้แค่น้ำแค่นั้นแหละครับผม เพียงแต่ว่าไอ้ช่วง buffer ระหว่างน้ำก่อนลงเนี่ยอาจจะอยู่สี่เมตรนะครับ buffer อาจจะอยู่บวกไปอีกสิบถึงสิบอ่าสิบห้าถึงยี่สิบเมตร อ่าประมาณนั้นนะครับ ถ้าน้ำน้ำทันก็คือทัน ไม่ทันก็คือไม่ทันนะครับ ทุกคนก็อยากได้น้ำเยอะนะครับ เพียงแต่ว่าบ่อเราเองไม่ทันก็คือไม่ทัน บางครั้งการลง submerse เองไม่ได้มีสูตรตายตัวนะครับผม แต่การเลือกปั๊มนะครับ มันก็สูตรตายตัวแล้วปั๊มก็มีนะครับ ตารางบอกว่าลงกี่เมตร น้ำได้กี่คิวนะครับ มันไม่ใช่ว่าลงไปห้าสิบเมตร คุณจะได้น้ำสิบคิวนะครับ <laughs> ไม่ใช่เสมอไปนะครับ วันนี้แดดหายแล้วครับ ผมเองทีมงานผมเองก็จะลงปั๊มบาดาลตามบ่อนะครับบ่อน้ำได้กี่คิว ก็ลงตามนั้นนะครับ หรือว่าลงตามการใช้งาน ตามบ่อส่วนมากจะเน้นตามบ่อนะครับ นะครับบางคนอยากได้พันร้อยผมว่าโอ้พันร้อยเนี่ยนะครับ บางทีบางที่ อ่ามันก็ลงไม่จำเป็นต้องลงพันร้อยนะครับบางทีห้าร้อยห้าสิบวัตต์แรงกว่า นะครับ ปั๊มมันก็จะมีสอง สองต้นกำเนิดนะครับใหญ่ๆก็คือนะครับลาเลนโจไดแล้วก็ เดฟิลเฟรี่นะครับแฮนดูโลพวกนั้นต้นกำเนิดจะมาจากที่เดียวกันนะครับ บางท่านก็เห็นเอ๊ะท่อทำไมไม่ใส่สกรูเกลียวปล่อยนะครับมันก็แล้วแต่ละแต่ละช่างนะครับ ในยุคแรกๆเองเราก็ใช้สกรูเกลียวปล่อยมาเหมือนกันไม่ใช่เราไม่ใช้นะครับ ก็เพราะลูกค้าเนี่ยครับเราเลยไม่ใช้นะครับเพราะลูกค้า แนะนำมาว่าเฮ้ยไม่จำเป็นต้องใช้ถ้าคุณใช้ตัวนี้อ่า เราก็ได้เคล็ดลับไอเดียนะครับเพราะว่าเคย submerse ติด นะครับบ่อล้ม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ submerse ติดใช้รอกห้าตันนะครับดึง นะครับท่อ พี วี ซี ไม่หลุดโอ้โหสุดยอด นะครับ มันก็มีเคล็ดลับนะครับต้องขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่ ได้เคล็ดลับดีๆนะครับผม มันก็ อยู่ที่ compound นะครับหรือว่า solvent ครับการจุด จุดต่อเนี่ยมันก็คือน้ำยา solvent หรือว่าเคมีในการเชื่อมต่อ มันก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับ แต่ ใช้มาแล้วก็คือตัวนี้ก็คือว่าถือว่าโอเคที่สุดนะครับ ไม่เคยกลัวเรื่องท่อหลุดเลย โดยในยุคแรกๆนะครับผมจะลงแต่ท่อ พี อี เนื่องจากมัน หนึ่งท่อ พี อี มันก็ทนนะครับผมแล้วก็สามารถลงง่าย ไม่ได้แน่นง่ายลงคนเดียวขึ้นคนเดียวได้นะครับ เนื่องจากท่อ พี อี เนี่ย มันมาทีก็ร้อยเมตรนะครับตัด บางงานก็ มันต้องตัดแล้วมันต้องใช้เนื้อที่ในการเก็บเยอะ โดยปกติแล้วนะครับก็ท่อ พี วี ซี ก็หมุนให้ตึงมือนะครับ หมุนให้ตึงมือ ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรที่หมุนมากถ้าเป็นเกลียวคนละยี่ห้อนะครับอาจต้องใช้เครื่องมือในการหมุน แต่ถ้าเป็นเกลียวยี่ห้อเดียวกันนะครับไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรมากมายในการหมุน ก็สามารถติดตามเราได้ทางนะครับ เพจสองเพจนะครับบัวเชดโซล่าเซลล์แล้วก็ กล้องวงจรปิด โซล่าเซลล์จำหน่ายกล้องวงจรปิดโซล่าเซลล์แอร์บียูสวิตกาบเชิงนะครับแล้วก็เพจบัวเชดโซล่าเซลล์ใน YouTube นะครับติดตามได้ ใน channel นะครับ channel บัวเชดโซล่าเซลล์ ข้างบนนี้ก็เรียกว่าฝาปิดบ่อนะครับโดยปกติแล้ว งานแรกของเราเองจะร้อยสายไฟไปที่นะครับ ฝาปิดบ่อเลยนะครับแต่พักหลังเนี่ยนะครับ การ maintenance ถ้าเราใช้ ร้อยสายไฟผ่านรู ฝาปิดบ่อเนี่ยการ maintenance มัน maintenance ยากนะครับ ป้าจะเอาไว้ตรงไหนครับแผงไว้ตรงนี้เลยใช่ไหมครับอ๋อครับตรงนี้เลย นะครับ ก็คือเราต้องบากบ่อนะครับให้เอาสายไฟออก ทำไมถึงบากเวลา
เอาไว้ตรงนั้นน่ะหัวหน้า
ตรงนี้ครับ อ่าครับย้ายได้นะครับ
แต่มันจะได้อยู่ตลอด
อ่า ก็คือตอนนี้เราตั้งอยู่ตรงนี้นะครับก็ดีนะครับก็ถ้าเปลี่ยนใจแล้วก็ย้ายไปตรงนู้นได้มันคือสามารถเคลื่อนย้ายได้ครับเราไม่ฟิก บางคนก็จะกลัวว่าลมมันกินหรือเปล่านะครับ การจะกินลมได้นะครับก็ต้อง footing เองถ้าเรามีอะไรที่มันหนักๆวางทับขามันมันก็ไม่กินนะครับข้อดี ของระบบ footing เอ่อ on the floor นะครับ footing เหนือพื้นดินนะครับผม ส่วนกล่องควบคุมนะครับ โดยมาตรฐานแล้วเราก็ไม่ได้ใส่กล่องอะไรนะครับ คือปั๊ม โจไดเนี่ยครับ หรือปั๊มลาเลนนะครับ ค่อนข้างจะมีความร้อนเนื่องจากเขาเองเป็นปั๊มที่ เอ็ม พี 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 ที นะครับ เอ็ม พี พี ที แท้ ก็ถือว่า เอ็ม พี พี แท้เจ้าเดียวในตลาดประเทศไทยได้ไหมครับ ดูซิงค์ระบายความร้อนเขาจะไม่เหมือนเจ้าอื่นนะครับจะแยกออก ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับซิงค์ระบายความร้อน มันจะระบายความร้อนทั้งตัวอันนี้คือระบายความร้อนแยก นะครับต่างหาก ไม่ใช่อลูมิเนียมหล่อนะครับเป็นซิงค์ระบายความร้อนต่างหากเลย นะครับ เนื่องจากมันเป็น เอ็ม พี พี ที นะครับมันก็มีความร้อนมากกว่าปกติกว่าปั๊มอื่นๆนะครับ เพราะแรงขับมันเยอะกว่านะครับ การติดบนนะครับถ้าติดบน outdoor เลยนะครับมันก็จะระบายความร้อนได้ดีนะครับ หรือถ้าอยากได้กล่องก็ติดต่อได้นะครับก็มี option เยอะเราก็ อยู่ที่ลูกค้าต้องการได้นะครับอยากใส่กล่องไม่ใส่กล่อง อยากติด ลอยๆได้หมดเลยนะครับ นี่ครับรับประกันสองปี เป็นปั๊มยี่ห้อเดียวนะครับที่ติดรับประกันสองปีแบบนี้นะครับ สองปีรับประกันชั้นหนึ่งด้วย ในประเทศไทยไม่มีนะครับ ปั๊มยุโรป ที่ว่าแน่ๆนะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับ ออกที่ร้านไปเรียบร้อย แต่ปั๊มโซลาร์เซลล์เนี่ยมันค่อนข้างจะฉลาดนะครับ แล้วก็มันมีอุปกรณ์ป้องกันค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้ามีมันมีปัญหานิดหน่อยมันก็ฟ้องตัวเอง นะครับ ส่วน ตัวขัดจังหวะวงจรหรือว่าตัว protection นะครับ เราก็ใช้ฟิวส์นะครับ ฟิวส์นะครับ มันตัด ครับ แต่เบรกเกอร์เนี่ยมัน ใช้มาแล้วนะครับผม มันไม่ตัด แล้วก็เบรกเกอร์เนี่ยจะพังง่าย นะครับ ไม่เหมือนฟิวส์ คือตัดก็ตัดไปเลยนะครับ ที่จริงตัวกล่องโจไดเนี่ยนะครับ เขาก็บอกอยู่แล้วนะครับ มันป้องกันไฟกระชากนะครับ ไอตัวที่เห็นกันติดกันตัวแดงๆเนี่ยเขาเรียกว่าตัวป้องกันไฟกระชากหรือไฟกระโชกครับเขาเรียกว่า Surge Protect Surge Protection นะครับ แต่ถ้าเราลองดูนะครับ Surge Protection ที่ใช้กับงานปั๊มน้ำเนี่ยนะครับสองแผงสามแผงนะครับ มันมีแต่ Surge Protection ที่ห้าร้อยโวลต์นะครับ ห้าร้อยบ้างพันบ้างนะครับ บางทีมันก็ช่วยไม่ได้นะครับ ติดไปมัน มันเกินสเปคมันเกินนะครับ อย่าง แต่ถ้านะครับ ฟ้าผ่าลงแผงจริงนะครับ มันยังไงมันก็ <laughs> ไม่เหลือไม่ว่าอะไรก็ไม่เหลือแผงก็ต้องพังต้องแตกนะครับ แต่นะครับ ถ้าผ่าบริเวณใกล้ๆนะครับ มันก็ไม่น่าจะเป็นมันไม่เป็นอะไรครับ เพราะว่ามันไม่มีพลังงาน พลังงานมักจะเหนี่ยวนำพลังงานด้วยกันเองนะครับ ดังนั้นเองนะครับ ติดโซลาร์เซลล์ไม่ต้องไปกังวลเกี่ยวกับฟ้าผ่านะครับ กล่องก็รับประกันสองปี บางคนบอกถ้าเลยสองปีไปอ่ะ แล้วไม่รับประกันนะครับ ผมว่า จริงกล่องเขาก็บอกอยู่แล้วนะครับ ป้องกันไฟกระชาก ได้อยู่แล้วนะครับ ป้องกันไฟกระชากในตัว นะครับ ที่จริงกล่องพวกนี้เป็น plug and play ก็คือ plug เสียบ play ก็คือกดแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหาอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติม ที่จริงถ้าดูในเว็บหรือว่าเพจเมืองนอกนะครับ เขาไม่ได้ต่ออะไรมากมายนะเขาเสียบเลย นิ้วครึ่งประมาณนี้ นิ้วครึ่งประมาณนี้ บ่อนี้ ได้ ประมาณสี่ ห้าถึงสี่ถึงห้าคิวนะครับผม ได้เท่าไหร่ครับ กี่ลิตร
ห้าห้าห้าสิบ ห้าสิบลิตร
ห้าสิบลิตรห้าหกสามสิบสามพันลิตรต่อชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวลองปรับแผงช่วยนะครับผม เรามาดูรอบกันก่อนนะครับ ฤดูนี้ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าองศาโหรอบแค่ หนึ่งพันหกร้อย รอบ ทำไมน้อยจัง แดดไม่มัน ไม่ค่อยมีแดด หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาที หนึ่งพันหกร้อย รอบได้น้ำสามคิวนะครับผมผมคิดว่าถ้าสัก สองพันแปด หนึ่งพันหกร้อย รอบนะครับ อันนี้ที่ศูนย์องศา อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับที่สิบองศาที่ห้าองศา หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ถ้าแผงแบบได้มันก็สามารถเลือกความเร็วได้เลย พันแปดนะครับผมนี่สิบองศาได้พันแปด พันเก้า สองพัน สองพันรอบเลย สี่สิบห้าองศานี่สองพันรอบ น้ำ ดูอย่างนี้มันจะไม่เยอะ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าลิตรต่อนาที แปดสิบแปดหกสี่สิบแปด สี่พันแปดร้อยลิตรนะครับบ่อเจาะได้ห้าคิวก็โอเคนะครับผม ได้ตามที่ช่าง เจาะแนะนำ มาลองเอียงหันแผงมาที่ไหนดิดึงดึงแผงมาที่ไหน ถ้าดูอย่างนี้มันจะดูน้ำไม่เยอะนะครับดูที่ปลายท่อนี่ครับ ปลายท่อก็เต็มท่อนะ ถือว่าใช้ได้ครับ ห้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงก็สามารถทำการเกษตร อืม อ่ะน้ำ ต้องดูปลายท่อแล้วกันนะครับดูมอนิเตอร์ด้วยกัน แปดสิบลิตรนะครับ สี่พัน สี่พันแปดร้อย ลิตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าโอเคนะครับตามที่ช่างเจาะบอกเลยนะครับบ่อนี้เจาะบาดาล บ่อห้านิ้วนะครับผม บ่อห้านิ้วกดไปหกสิบเมตร กดลูกศรลงหน่อยนะ กดไปเรื่อยเลยครับ ขึ้นมาแล้วครับผม กดไปเลยครับกดไปเลย แปดสิบแปดครับเก้าสิบบ่อนี้หกคิวแน่นอน เก้าสิบสามครับผม เก้าสิบสามลิตรต่อนาที นี่แดดถือว่าไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ก็เก้าสิบลิตร ห้าพันสี่ร้อย ลิตรต่อชั่วโมงครับแม็กซิมัมนะครับ ห้าพันสี่ร้อย ลิตรต่อชั่วโมง เก้าสิบ ลิตรต่อนาที ครับผมถือว่าโอเคนะครับผม ใช้ได้ นี่ครับผมน้ำ สี่จุดแปด คิว ถึง ห้าพันสี่ร้อย ลิตรหรือว่า สี่จุดห้า คิว ห้าจุดสี่ คิว น้ำประมาณนี้ครับ ปั๊ม submerse ห้าร้อยห้าสิบ ที หรือว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นั่นแหละครับผมตอนนี้ทำงานอยู่ที่กี่วัตต์
ร้อยยี่สิบสอง
ครับอ่าสเปคปั๊มเองนะครับผมแน่ นะครับผม ห้าร้อยห้าสิบ ทีนะครับตอนนี้ทำงานกี่วัตต์ครับ
เจ็ดร้อยยี่สิบ
อ่าปั๊มก็ทำงานเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดวัตต์นะครับผม จริงถ้าแดดช่วงเที่ยงเนี่ยครับอาจจะทำงานถึงแปดร้อย แปดร้อยวัตต์ขึ้นนะครับผม ดังนั้นเราเลือกปั๊มเนี่ยเลือกตามวัตต์ตามแรงม้าไม่ได้เหมือนแต่ก่อนเลยนะครับผมให้เลือกตามปริมาณน้ำเพราะว่า ปั๊มแต่ละยี่ห้อเนี่ย เขาวางสเปคไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างถ้าปั๊มลอเรนซ์หรือว่าปั๊มโจไดเนี่ยวัตต์เขาจะดูแบบน้อยๆ ห้าร้อยวัตต์อย่างเงี้ยครับ แต่น้ำดูครับผมโอ้โหเต็มท่อนิ้วครึ่งนะครับ จริงๆตัวแรกกะว่าจะเอาปั๊มนิ้วสองมาแล้วครับ ถ้านิ้วสองเนี่ยได้ไม่เกินห้าพันลิตรแต่นี้ได้ก็ เกือบหกพันลิตร ผมคิดว่าช่วงเที่ยงเนี่ยหกพันลิตรแน่นอนนี้ก็เวลา สิบห้านาฬิกา ห้าสิบสี่นาทีก็เกือบสี่โมงเย็นแล้วนะครับผมเนี่ย โอ้ผ่านครับผมบ่อนี้หกคิวแน่นอน สุดยอดครับผม ฤดูนี้นะครับผม สี่สิบห้าองสามสิบห้าถึงสี่สิบห้าองศาทางทิศใต้ หรือว่าทางทิศตะวันตกทางทิศใต้ถือว่าแรงนะครับถ้าสิบห้าองศาอ่ะเดี๋ยวผมหันสิบห้าองศาให้ดู ปรับสิบห้าองศา นี่ครับสิบห้าองศา น้ำคนละเรื่องเลย นะครับ นี่สิบห้าองศา ทำไมเราถึงต้องทำโครงให้มันปรับได้ครับเพราะว่ามันยืดหยุ่น นี่ครับ สี่สิบห้า องศา ฤดูนี้ นะครับ สี่สิบห้า สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า องศา น้ำจะแรงครับ แรงถึงเย็นเลย นะครับ ฤดูนี้นะ หันไปทางทิศใต้ น้ำแรงแน่นอน แต่ถ้าอีกฤดูหนึ่งก็คือปรับตะวันออกตะวันตกสบายๆครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ บัวเชดโซล่าเซลล์นะครับ สุรินทร์กล้องวงจรปิด แล้วก็แอร์นะครับ บี ยู สวิตกราบเชิญนะครับ ร่วมทีม วันนี้ก็สวัสดีครับ